มาค่ะ เอฟ ซี ข้าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะณตอนนี้นะฮะพวกเราสอง
ใครทอดไข่
ตายายนะก็ นี่นะเอฟซี
เค็มเค็ม
วู้ยแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยเนาะแม่ก็เป็นอะไร ยัดไส้อยู่เรื่อยเลย หึ
ใส่ผ้าถุงนะ
โอ้กลัวมันออกมายิ้มบอก
อืม ใส่ผ้าถุงนั่งกินข้าวนะ มันเลยเป็นยังไงก็ไม่รู้
อ่ะกินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
แม่วานหน่อยสิ
หืม
ลูกไปตักน้ำให้กินหน่อย
ไม่
โอ้นี่ขวดน้ำ
น้ำข้าวมันเป็นแบบนี้ อืม
ข้าวใหม่ยายไง จกออกมาแล้วมันล้นเนาะ ไข่ทอดเค็มเค็มพี่น้องไม่เหมือนไอเดียกับมะต๋อยทอด
ใครทอดไข่วะ เมื่อสักครู่ยายละบอกโทรมา
ใช่
โทรมาว่าไง
ยายบอกเราจะไปไหนวันนี้
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ยายจะพาไปไหน
ลง ลงพื้นที่ลงพื้นที่
อืมเอาขยับมาอืม
เดี๋ยวพ่อว่าจะซ่อมแค่อยู่ เดี๋ยวเพื่อนๆมา นั่งหักเสียหน้า
เอาไม้จากไหน
นั่งไงไม้ ไม้เป็นพื้นอ่ะ
อืม
โอ้
ไม่ใช่มันหนาเกินไปหรอก
หนาว มีแผ่นบางอยู่
วันนี้เพิ่งทำ เสานะ เสาตะกร้อเนาะ
เราจะได้ซื้อตะกร้อให้ลูกเลยเนาะ
ซื้อสองลูกอ่ะไม่เดียวบอก
อืม
เอาไว้เปลี่ยน วอลเลย์บอลฟุตบอล ไม่ใช่ลูกก็แปดร้อยหรอก
แต่
เพราะว่าคุยกับนางแล้วไงเข้าใจแล้ว นางก็เข้าใจแล้วว่านางยังไม่บรรลุนิติภาวะ ในการขับมอไซค์
อืม
ยังไม่สามารถที่จะทำใบขับขี่ได้ มันก็เลยเอ้า ขอแม่ซื้อ ตะกร้อวอลเลย์บอล นางบอกว่าจะชวนเพื่อนๆมาเล่นนี่ มันก็ดีนะถ้าเด็กๆลงมาที่เล่นที่นี่เนาะ แต่ได้ยายไม่ต้องชะเง้อชะแงะรอ แล้วก็ แม่ของเพื่อนไอเดียเนาะ ขับรถผ่านไปผ่านมาใช่ไหม
อืม
ก็เห็นมองเห็นนะนี่เล่นตรงเนี้ย
ใคร
มองเห็นเลยแหละเห็นเป็นบ้านเราอ่ะ อืม แล้วตรงที่ทางลงมาบ้านเรามันก็ไม่มีไอ้ไม่มีรถด้วยเพราะมันไม่ใช่ถนนใหญ่ ถ้าไอเดียขับไปใช่ไหมผ่านหมู่สิบสี่หมู่หนึ่ง นู้นกว่าจะถึง โรงเรียนเนาะ เจ้ากล้วย โลล่าออเรนจ์เนี่ยเล่นได้หมดเลยนะ เด็กๆแถวบ้านเรานะ แต่ที่สำคัญ ต้องให้เด็กๆมีน้ำกินด้วย เล่นเหนื่อยเขาก็จะได้มีน้ำกิน
อืม มาแม่แม่
ไม่มีแล้วเขาขึ้นภูหมดแล้วน่ะ
ใครอะ
นะปี
ไปส่ง
อืม
เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวช่วงบ่ายเนาะ
อืม
ไม่ไม่ทำอะไรกลับมาพ่อจะเอารถไปถู
รู้อะไร
ถูหญ้า แปลงงานนาที่รอบสระ โอ้โหฝั่งนั้นหญ้ารก
รู้ทำไม มันแข็ง
ไปถูหญ้าออก
พี่น้องศูนย์หนึ่งสอง
งวดนี้มีสอง
แม่ชอบศูนย์หนึ่งสอง ซื้อที่ไหนได้ วันนี้วันหวยออกไม่ไปได้ไหมพ่อ ขอเก็งหวยหน่อย สักวัน
จะไปเก่งไปเก่งอะไร
เอฟ ซี คะศูนย์หนึ่งสอง แต่พี่วรรณภาเห็นอะไร
สองสองห้า
แม่ว่าจะอยู่ซักกระติบข้าวซักกระติบโค้งติบข้าวใช่ไหม ป้าคงไปแล้วแหละเนาะ
ตรงนี้ปัจจุบัน
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้
เงียบกิ๊บ ประตูบ้านน่ะเปิดอยู่ อืมสมุนพวกนี้
กินบ่อยก็มันไม่อยากเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
อืม ป้าแกงทุกวันเนาะ
อืม
อืมเขาแกงให้กินยังบ่นว่านิสัยไม่ดี
ไม่มันได้กินบ่อย อันนี้ก็หน่อไม้อันนี้ก็หน่อไม้ หน้ามันจะแหลมเลย
ไม่อยากกินหน่อไม้ก็กินไก่นี่
มันก็ได้กิน มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันนะครับ
วันนี้วันพุธใช่ไหม ไล่หน่อยมาแรง
มันมันไม่อร่อยเหมือนกินกับเพื่อนๆเนาะ กินกับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหมันแย่งกันกินมันอร่อยครับ
อิ่มยัง
อิ่มแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่อร่อยครับไม่เหมือนกินกับเพื่อนๆครับนะคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ